เจอท่านละมุนตีช่วยมหาไทยเขาขับรถเบนซ์ไปมาแล้วก็สวัสดีครับขอญาตตรวจคนครับตรวจคนรถละมุนตีตรวจคนนละมุนตีนีก็ไม่รู้ไงฮะมันรถเบนซ์มาเนี่ยกลางคืนตีสองตีสามแล้วสวัสดีครับขอญาตตรวจค้นครับเฮ้ยมึงไม่รู้จักกูหรอบอกกูจะไปรู้ที่อะไรไม่ช่พ่อกูลงรถคือพูดผิดหูไงเข้าใจไหม มึงไม่รู้จักกูเหรอไอเราก็เห็นปืนในรถอะ uh เห็นปืนอาก้าในรถอ่ะปืนอาก้าพับถ่ายเรารู้อยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย uh เห็นปืนผมก็จับปืนเฮ้ย uh hey, ลงรถมันก็บอกม uh ึงไม่รู้จักกูไอสัตว์ลงรถ <c oughs> มาเนี่ยไปดา่าผู้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยไอสัตว์ลงรถมาเนี่ยทุกคนลงรถาปืนจี้ลงรถหมดคนจับท่านก็แสดงตัวว่าผมรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็ขอโทษ ผมไม่รู้ก็ท่านไม่บอกกูรัฐมนตรีช่วยมา,าไทายบอกไอ้สัตว์ไม่รู้จักกูเลยแ้กูจะไปรู้จักมึงเลยไอ้สัตว์เข้าใจปะ่ะเออก็บอกแต่แรกเราก็จะไม่ถ้าบอกเฮ้ยผมรัฐมนตรีช่วยมาถ่ายไอ้หน้ามาตั้งด่านตำรวจที่ไหนเนี่ยผมจะได้บอกผมหัวหน้าชุดเฉพาะกิจจังหวัดลบบุรีครับามาตั้งสกัดคนร้ายปนคนขับท่านเป็นร้อยตำรวจเอกคนนั่งเป็นเลขาและมนตรีคนอีกคนคือสส ชัยภูมิคนเอ่อตัวรัฐมนตรีนั่งอย่างนี้แล้วนั่งหลังคนคนขับเนี่ยเป็นสอสอเป็นสอสอแต่ผมเห็นปืนอยู่ไอ้ตรงเลขาไงผมก็ไม่รู้ว่ามันใครตอนนี้พอเขาเปิดกระจกรถผมอยู่กลางถนนเนี่ยเขาเปิดกระจกรถตรงสอสอเนี่ยไอ้เฮียเสียงรอดมาเลยมึงไม่รู้จักกูเลยแล้วกูจะไปรู้จักมึงเลยสัตว์ตัวเราก็สูงมองก็ไม่เห็นเข้าใจไหม เห็นแต่ปืนมองเข้าไปเห็นแต่ปืนไม่เห็นแต่ปืนเราก็ระแวงแล้วระแวงผมก็เตรียมชักปืนแหละปรากฏเป็นเรื่องเลยโอโ้โหถึงผู้นักการผู้ขับเรียกไอเรวัตไปพบด่วนสี่ <c oughs> มึงไปพูดไม่ดีกันแล้วมุนตีเลยบอกใช่ <c oughs> ก็มันบอกว่ามึงไม่รู้จักกูเลยก็อ <c oughs> <c oughs> บอกจะไปรู้จักเฮียอะไรก็ไม่ใช่พ่อ